สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับน้องๆเข้าสู่กระบวนวิชา สามสองแปดสามหนึ่งศูนย์ หลักการฟื้นฟูสมรรถภาพสำหรับนักศึกษากิจกรรมบำบัดค่ะ เดี๋ยวแนะนำตัวเองก่อนนะคะ อาจารย์เหมียวค่ะ อาจารย์ Jeeranan Khunachiva ค่ะ ก็จะมาเป็นอาจารย์ที่ปรึกษากระบวนวิชานี้เป็นหลักนะคะ ถ้าเกิดว่าน้องๆมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถติดต่ออาจารย์ได้โดยตรงเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าตลอดทั้งเทอมนี้น้องๆจะได้เรียนรู้อะไรกันบ้าง ค่ะ กระบวนวิชานี้นะคะก็จะกล่าวถึงปรัชญาแล้วก็หลักการทางเวชศาสตร์ฟื้นฟูค่ะ แล้วก็พูดถึงบทบาทแล้วก็หน้าที่ของบุคลากรฝ่ายต่างๆในทีมงานเวชกรรมฟื้นฟู โดยที่จะเน้นหน้าที่ของนักกิจกรรมบำบัดต่อการฟื้นฟูสมรรถภาพค่ะ รวมไปถึงแนวทางการทำกิจกรรมบำบัดในอนาคต หรือว่าแนวทางการทำกิจกรรมบำบัดในชุมชนค่ะ สำหรับวัตถุประสงค์ของกระบวนวิชานี้ก็มี เจ็ด ข้อด้วยกันนะคะ โดยที่ถ้าเกิดน้องๆเรียนตลอดทั้งเทอมแล้วก็คิดว่าน่าจะได้เรียนรู้ทั้งหมดค่ะ ได้แก่อะไรบ้างมาดูกันนะคะ ข้อแรกนะคะ ก็คือรู้แล้วก็เข้าใจความหมายปรัชญาแล้วก็หลักการของการฟื้นฟูสมรรถภาพค่ะ ข้อสอง รู้แล้วก็เข้าใจบทบาทของหน้าที่บุคลากรในทีมงานค่ะ ข้อสาม รู้แล้วก็เข้าใจประเภทการให้การบริการฟื้นฟูสมรรถภาพค่ะ ข้อสี่ รู้แล้วก็เข้าใจระบบฟื้นฟูสมรรถภาพในประเทศไทยทั้งสี่ด้านนะคะ ข้อห้า รู้แล้วก็เข้าใจหลักการประเมินความพิการค่ะ ข้อหก รู้และเข้าใจเกี่ยวกับการวางแผนการดูแลรักษาผู้ป่วยค่ะ ข้อเจ็ด มีเจตคติที่ดีแล้วก็เหมาะสมต่อผู้ป่วยค่ะ อ่า อันนี้ก็เป็นอาจารย์ผู้สอนนะคะ ก็จะมีอาจารย์จักริดนะคะ มีอาจารย์เหมียวนะคะ มีอาจารย์สินทิพย์ค่ะ แล้วก็จะมีพี่นักกิจกรรมบำบัดมาช่วยสอนด้วยค่ะ อ่า ทีนี้ข้อแนะนำสำหรับน้องๆนะคะ สำหรับกระบวนวิชานี้ก็จะมีการแบ่งกลุ่มนะคะ ไปสัมภาษณ์ไปดูงานนะคะ ซึ่งระหว่างการทำงานนั้นน้องๆก็สามารถที่จะถ่ายภาพถ่ายคลิปวิดีโอได้ค่ะ แต่ว่าอาจจะต้องขออนุญาตพี่ๆเจ้าหน้าที่ก่อนนะคะ แล้วก็แนะนำไม่ควรถ่ายติดผู้ป่วยมาค่ะ อาจารย์ได้ทำ Facebook Group ขึ้นมานะคะ Rehab for โอ ที สองห้าหกสาม ค่ะ ก็กลุ่มนี้ก็จะเป็นช่องทางการติดต่อสื่อสาร หรือว่าเป็นการช่องทางที่จะแจกเอกสารประกอบการเรียนการสอน แล้วก็มอบหมายงานนะคะ แล้วก็เป็นช่องทางให้น้องๆส่งงานด้วยค่ะ แล้วก็การสอนรูปแบบออนไลน์ก็จะมีหลายๆโปรแกรมด้วยกันนะคะ เดี๋ยวจะแจ้งอีกทีนะคะ สำหรับกรณีที่น้องๆจะขาดเรียนลาป่วย หรือว่ามีเหตุขัดข้องค่ะ สามารถติดต่อพี่สุจิตราได้ตามเบอร์โทรที่เห็นนะคะ หรือว่าจะติดต่ออาจารย์ทางอีเมลก็ได้ค่ะ อ่าสำหรับการวัดและประเมินผลกระบวนวิชานี้นะคะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นการสอบค่ะ โดยที่จะสอบปรนัยแบ่งเป็นกลางภาค ห้าสิบ ข้อ แล้วก็ปลายภาค สามสิบ ข้อนะคะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นงานกลุ่มการส่งรายงานนะคะ part นี้เยอะอยู่อยากให้ทำกันได้เยอะๆนะคะ ห้าเปอร์เซ็นต์ จะเป็นการสอบท้ายคาบค่ะ ซึ่งอาจารย์จะแจ้งอยู่แล้วว่าคาบไหนบ้างที่จะมีการสอบนะคะ เดี๋ยวติดต่อกันทาง Facebook อีกทีนึงนะคะ อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ จะเป็นคะแนนเจตคติค่ะ สำหรับเกณฑ์ไม่ผ่านมีอยู่ สาม ข้อด้วยกันนะคะ ข้อแรกก็คือ attitude ไม่ผ่านค่ะ มีพฤติกรรมระหว่างการเรียนไม่เหมาะสมนะคะ ข้อสอง ก็คือการขาดสอบ post test โดยที่ไม่แจ้งล่วงหน้าค่ะ ข้อสาม ก็มีการทุจริตการสอบเกิดขึ้นค่ะ สำหรับการตัดเกรดในกระบวนวิชานี้นะคะ ก็จะเป็นการตัดเกรดแบบอิงกลุ่มนะคะ โดยที่ก็จะมีตั้งแต่ A ถึง F นะคะ คาบนี้อาจารย์ก็แจก A ให้น้องๆทุกคนนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าใครจะกอด A ไปได้จนถึงวันสุดท้ายมากน้อยแค่ไหนนะคะสำหรับการสอบก็จะมีสอบกลางภาคนะคะ วันที่ สิบ กันยายนค่ะ แล้วก็สอบปลายภาควันที่ ห้า พฤศจิกายน สองห้าหกสาม ค่ะสำหรับเทอมนี้มันก็จะเป็นการเรียนการสอนในรูปแบบใหม่หน่อยนะคะ จะมีการเรียนออนไลน์เข้ามาด้วย เพราะว่ามีปัญหาเรื่องของโคโรนาไวรัสนะคะเนาะก็เพื่อความปลอดภัยของน้องๆเองนะคะ ก็อาจารย์อยากให้น้องๆ happy กับการเรียนตลอดทั้งเทอมค่ะ ถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาสงสัยหรือมีเหตุขัดข้องหรืออยากพูดคุยก็สามารถติดต่ออาจารย์ได้เลยไม่ต้องเกรงใจนะคะ ขอให้มีความสุขกับการเรียนค่ะ ขอบคุณค่ะ